รถที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นรถ yamaha vino นะครับเจ้าของรถบอกว่าสตาร์ทติดยากมากครับแต่ตอนนี้ผมลองสตาร์ทดูครับมันไม่ติดเลยครับมาครับผมมาเช็คดูว่ามันเกิดจากอะไรครับแล้วทำไปด้วยกันเลยครับผม ตอนนี้ผมได้แกะชุดสีออกหมดแล้วนะครับเห็นไหมครับเพื่อความสะดวกสบายในการปฏิบัติงานนะครับแล้วก็ขั้นตอนแรกนะครับผมจะเช็คว่าไฟหัวเทียนมาหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ นำหัวเทียนที่ถอดมาจากตัวเครื่องนะครับเสียบไปกับปลั๊กหัวเทียนนะครับแล้วเราก็เอาวางกับโครงรถแบบนี้นะครับแล้วก็เปิดกุญแจสตาร์ทดูครับว่ามีไฟมาตรงนี้หรือเปล่านะครับ ดูตรงเขี้ยวหัวเทียนนะครับนี่นะครับตรงที่นิ้วผมชี้นะครับ ไฟมานะครับ ไฟมาแรงมากเลยนะครับจุดต่อไปที่เราต้องเช็คนะครับนี่ครับผมก็คือน้ำมันครับผมนี่ครับดูในกองนะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ น้ำมันในกองนี่มีนะครับนี่แต่ปัญหาคือว่า มันจะไหล ลงไป ในคาร์บูเรเตอร์หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราต้องแกะคาบูดูครับ รถคันนี้นะครับผมได้ดัดแปลงใส่คาร์บูเรเตอร์ให้ใหม่ครับเป็นคาบูของ Suzuki Akira นะครับเพราะว่าคาบูเดิมของรถคันนี้นะครับมันพังครับผมมาลุ้นดูครับว่าน้ำมันมีหรือเปล่าครับโอ้โหมีเต็มนะครับแปลว่าน้ำมันลงไปในคาบูนี่เต็มนะครับแสดงว่าคาบูลูกนี้ต้องมีปัญหาแน่นอนครับอาจจะเกิดการอุดตันตรงที่นมหนูครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะล้างทำความสะอาดภายนอกคาร์บูเรเตอร์ให้สะอาดก่อนนะครับ ถอดน็อตก้นถ้วยคาบูออกทั้งหมด4ตัวเลยนะครับ ดูจากสภาพข้างในนะครับดูแล้วก็ไม่สกปรกนะครับแต่มันก็ไม่แน่นะครับอาจจะมีเศษอะไรก็ได้นะครับไปติดตรงรูนมหนูครับ นมหนูที่ผมกำลังขันออกนี่นะครับก็เป็นนมหนูน้ำมันนะครับที่เอาไว้จ่ายน้ำมันตั้งแต่ความเร็วรอบต่ำๆจนถึงความเร็วรอบสูงเลยนะครับ ใช้ไขควงปลายดีๆหน่อยนะครับที่จะเอาไว้ขันนมหนูตัวนี้ออกครับนมหนูตัวนี้จะเอาไว้จ่ายน้ำมันรอบต่ำนะครับตอนที่เราสตาร์ทติดทีแรกนะครับคือนมหนูตัวนี้นะครับถ้ามีอะไรไปอุดตันนะครับรถจะสตาร์ทติดยากครับเพราะว่ารูของเขาจะเล็กมากนะครับพอๆกับเส้นผมครับผม ถอดสกรูปรับอากาศออกเลยครับ แล้วข้างในรูสกรูนี่นะครับจะมี O-ring ตัวเล็กๆกับแหวนตัวเล็กๆนะครับ ดูตรงรูน้ำมันนมหนูตัวใหญ่นะครับเห็นไหมครับข้างในจะมี O-ring ตัวเล็กๆสีดำๆนะครับเวลาเป่าอย่าทำให้หลุดหายนะครับถ้าหลุดหายนี่รถขี่ไม่ดีแน่นอนครับ ผมจะใช้นิ้วโป้งนะครับอุดตรงรู น็อตปรับอากาศนะครับแล้วก็ใช้ลมเป่าตรงรูอากาศนะครับ แล้วก็เป่าทางเดินน้ำมันครับผมไล่เป่าทุกๆรูเลยนะครับ เป่าให้สะอาดเลยนะครับ แล้วก็เป่าเข้ารูปรับอากาศอีกทีครับ ใช้ลมเป่านมหนูที่จ่ายน้ำมันรอบต้นนะครับเป่าให้สะอาดนะครับจะให้ดีนี่หาสายไฟมาแทงนะครับ แล้วก็นำไปส่องดูครับว่าเห็นแสงลอดผ่านไหมครับ เห็นหรือเปล่าครับรูเล็กๆนำนมหนูน้ำมันตัวใหญ่มาเป่าให้สะอาดเลยนะครับจะให้ดีก็เอาสายไฟมาแหย่เลยครับ เริ่มประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิมเลยครับ นี่เป็นสกรูปรับอากาศนะครับเห็นไหมครับเราจะนำแหวนตัวเล็กใส่เข้าไปก่อนนะครับแล้วก็นำโอลิงใส่ตามเข้าไปนะครับ ประกอบกับที่เดิมเลยครับ ขันเข้าไปจนสุดเลยนะครับแล้วก็คลายน็อตปรับอากาศออกมารอบครึ่งครับ ตอนนี้ผมก็ได้ประกอบคาร์บูเรเตอร์เข้าไปในตัวรถนะครับมาครับเดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทดูครับว่า จะติดง่ายหรือว่าไม่ติดเลยครับมาครับผม ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลองขี่ดูครับ จากที่ผมได้ทดลองขี่นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับขี่ smooth ดีครับผมก็แรงแบบขำๆไปเรื่อยๆครับรถ 50 cc ครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับและขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม